หลังจากที่ผมพาไปสมัครเปิดร้านค้า TikTok Shop เพื่อขายของออนไลน์ทาง TikTok Shop เนี่ยนะฮะ แล้วก็ได้สอนเอ่อการลงสินค้าเรียบร้อยแล้ว ในช่วงที่เป็นร้านค้าใหม่เนี่ยครับจะมีขั้นตอนของมันอีกหลายอย่างที่เขาบังคับให้ทำไว้ง่ายไม่งั้นคุณจะไม่สามารถเริ่มต้นขายของได้ ซึ่งในวันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมบัญชี TikTok ที่เราเอาไว้เล่นคลิปสั้นเนี่ยนะฮะเชื่อมบัญชี TikTok อันนั้นเนี่ยมาเข้ากับบัญชี TikTok Shop ที่เป็นร้านค้าของเราเชื่อมกันแล้วจึงจะเริ่มต้นขายได้ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่อง YouTube ผมนะครับ ก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับ รวมถึงคลิปเนี่ยครับที่เป็นเกี่ยวกับการขายของออนไลน์บน TikTok Shop นะครับ ก็มาเป็นชุดๆเลย ดูแล้วน่าจะมีประมาณ ยี่สิบ กว่าคลิปนะฮะก็สอนฟรีแบบนี้นั่นแหละนะครับ แต่ขอฝากหนังสือนิดนึงครับ หนังสือผมมี สอง เล่ม เงินมาง่ายๆนี่เกี่ยวกับขายของออนไลน์ ตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงขายดีเลย หาของพวกนี้นะครับ เล่มนี้ ห้าหมื่น เล่มแล้วนะครับ พิมพ์ไป สิบ กว่าครั้งแล้ว ส่วนอันนี้ใหม่ล่าสุดดังได้ง่ายๆ เดี๋ยวนี้จะทำอะไรถ้าไม่ดัง นะครับ หรือว่าไม่สร้างตัวตนเนี่ย ลำบากมากเลยการทำออนไลน์นะครับ ก็จะรับทั้งสองเล่มเลยก็ได้ หรือจะรับเล่มที่เฉพาะคุณสนใจก็ได้นะครับ ติดต่อ ไลน์ แอดวรัทภพมีแอดนำหน้าครับ เพื่อเข้าไปดูรายละเอียดของหนังสือทั้งสองเล่มนี้ได้ครับโอเค ตอนนี้เราไปดูที่จอคอมพิวเตอร์เลยนะครับ หลังจากวันนั้นนะฮะที่เราได้ทำการลงสินค้าแล้วนะครับ มันจะมีภารกิจเห็นไหมฮะที่ต้องทำนะครับ เวลามาเปิดที่หน้าแรกนี่นะฮะ มันจะบอกเลยครับระบบนะจะบอกเลยว่าต่อไปเนี่ยคุณจะต้องเริ่มต้นขายแต่ว่ามันกำลังดำเนินการอยู่ นะครับ กำลังดำเนินการอยู่ซึ่งเขาบอกเลยว่าคุณจะต้องมาเชื่อมโยงบัญชี TikTok นะครับที่เอาไว้ เล่นคลิปสั้นเนี่ยนะที่เป็นเป็นบัญชีของคุณเนี่ยนะครับให้มาเชื่อมกับร้านค้า TikTok Shop ด้วยนะครับอ่าทีเนี้ย บางทีถ้าคุณไม่ได้เข้าไปที่หน้าแรก คุณก็สามารถมาเชื่อมอีกหน้าหนึ่งก็ได้ โดยที่เข้าไปเมนูตรงนี้ครับ ชื่อเมนูความพร้อมของบัญชีที่มีรูปถ้วยรางวัลความพร้อมของบัญชีพอกดเข้ามาปุ๊บมันจะมีคำว่าความพร้อมของบัญชี TikTok อ่ะพอคุณกดตรงนี้ปุ๊บนะครับความพร้อมของบัญชี TikTok มันก็จะมาหน้านี้ครับให้กดปุ่มเชื่อมโยงบัญชีทางการ ซึ่งก็เหมือนหน้าแรกเมื่อกี้เลยนะครับเพราะว่าคุณเป็นร้านใหม่มันเลยออกมาแบบนั้นคุณจะกดจากตรงนั้นหรือกดจากตรงนี้มันก็ไปที่หน้าเดียวกันฮะก่อนที่เราจะเชื่อมโยงเดี๋ยวผมจะพอดีมันมี เมนูตรงนี้นิดนึงบัญชี Marketing นะฮะ อพอกดไปปุ๊บนะครับบัญชี Marketing ผมบอกคร่าวๆครับการแยกบัญชีของ TikTok เนี่ย TikTok ที่ที่ที่อัพคลิปสั้นเนี่ยนะที่ลงคลิปสั้น มันจะแบ่งเป็นหลายอย่างนะครับมันจะมีบัญชีทางการนะครับบัญชี Marketing พวกนี้นะครับและพูดเผื่อไว้ก่อนอาจจะมีบัญชีอื่นๆอีกในอนาคตเพราะว่าเขาปรับอยู่เรื่อยๆทีนี้แต่ละบัญชีมันก็จะมีเขาเรียกว่ามันจะมีความสามารถแตกต่างกันเช่นสมมติว่าบัญชีทางการเนี่ยมันจะสามารถเอาไปยิงโฆษณาได้แล้วเวลาคุณจะยิงโฆษณายิง ad ทาง TikTok เนี่ยจะต้องเป็นบัญชีทางการส่วนถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไปปักตะกร้าเพื่อทำพันธมิตรหรือว่ารับค่าคอมเป็นนายหน้าทาง TikTok เนี่ยมันจะต้องเป็นบัญชี Marketing เพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรเนี่ยอย่างตรงนี้นะครับเขาจะบอกเลยว่าร้านค้ายังอยู่ในช่วงทดลองก็จะผูกบัญชีทางการได้หนึ่งบัญชีบัญชีการตลาดศูนย์บัญชีแต่ถ้าเกิดผ่านช่วงทดลองแล้วก็สามารถผูกบัญชีการตลาดได้สี่บัญชีการตลาด บัญชีการตลาดก็คือช่อง TikTok ที่ทำคลิปสั้นนั่นแหละได้ได้สี่บัญชีนะฮะผมไม่ไม่อธิบายลึกนะเพราะว่าวันนี้จะพาไปเชื่อมเพื่อที่จะมาขายใน TikTok Shop ในฐานะที่คุณเป็นเจ้าของร้านค้าเป็นเจ้าของสินค้าเองที่ที่เอาเอามาลงนะครับที่จริงตอนที่คุณมากดตรงนี้นะครับกลับมาที่บัญชีทางการเนี่ยแล้วกดปุ่มเขียวๆที่เชื่อมบัญชี TikTok นี่นะครับก็คือเขาจะขึ้น คิว อาร์ Code มาคุณก็แค่เอามือถือที่ออนไลน์ TikTok ช่อง TikTok ของคุณที่ทำคลิปสั้นเนี่ยนะฮะไว้แล้วก็เนี่ยฮะเขาจะบอกอยู่แล้วนะครับว่าเข้าไปที่โปรไฟล์เนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างขวาพอเปิดโปรไฟล์ปุ๊บจะมีให้แตะปุ่มด้านขวาบนแล้วเลือก คิว อาร์ Code ของฉันนะฮะแล้วก็มันจะมีตัวเนี้ยนะฮะเนี่ยเอาตามนี้เลยพูดง่ายๆเลยนะครับตามวิธีของเขาเลยแล้วก็กดปุ่มตัวเนี้ยเพื่อที่จะสแกนสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าคุณหน้าจอของคุณในตอนนั้นแล้วกดยืนยันการเชื่อมโยงนะครับเขาก็แนะนำไว้นะว่าแอป TikTok ของคุณจะต้องเป็นเวอร์ชันล่าสุดเพื่อจะสแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับถ้ายังไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดคุณก็แค่เข้าไปที่ App Store Play Store ถ้าคุณใช้ Android นะแล้วคุณไปดูที่ TikTok อ่ะคำว่า TikTok ในใน Store เนี่ยมันจะมีบอกว่าให้คุณอัปเดตหรือไม่อัปเดตนะครับปกติถ้าเกิดมือถือทั่วไปที่ตั้งค่าปัจจุบันใหม่ๆมือถือรุ่นใหม่ๆมันจะอัปเดตอัตโนมัติอยู่แล้วไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่ว่าบางรุ่นอาจจะไม่อัปเดตอัตโนมัติคุณอาจจะต้องเข้าไปกดอัปเดตด้วยนะครับอ่าทีนี้เขาก็บอกเลยครับว่ารหัส คิว อาร์ Code ตัวนี้จะมีอายุห้านาที แล้วผมบอกไว้เลยว่าส่วนใหญ่ก็มักจะจะช้ากันฮะ คิว อาร์ Code ออกมาปุ๊บก็จะงงๆนิดนึงเฮ้ยยังไงหรือว่ามือถือไม่อยู่กับมือหรือว่าอะไรเงี้ยนะฮะมักจะมีปัญหาว่าสแกนไม่ทันสแกนไม่ทันทำไงก็กด refresh ตรงนี้ฮะ refresh คิว อาร์ Code ใหม่นะครับ คิว อาร์ Code ตรงนี้มันก็จะปรับไปอีกอันนึงแล้วคุณก็สแกนอีกครั้งหนึ่งก็จบซึ่งขั้นตอนการสแกนในมือถือหรือว่าอะไรมันจะมีขั้นตอนสองสามขั้นตอนฮะเขาให้กดกดกดคุณก็กดไปแล้วก็เดี๋ยวก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะว่าเชื่อมโยงบัญชี TikTok อย่างเป็นทางการการอนุญาตจะเสร็จสมบูรณ์ต้องดำเนินการต่อโดยเขาจะให้คุณป้อนชื่อร้านค้า นะครับป้อนชื่อร้านค้าใน TikTok เนี่ยแหละฮะทีนี้เขาบอกนะครับว่าชื่อร้านค้าของคุณไม่ให้เกินสามสิบตัวอักษรนะคุณก็ป้อนไปเนี่ยไม่มันมีศูนย์ทับสามสิบคุณป้อนป้อนไปเสร็จปุ๊บก็กดคลิกฉันได้อ่านทำความเข้าใจแล้วกดเชื่อมโยงบัญชีนี้นะฮะปุ๊บแล้วก็รอแป๊บหนึ่งรอแค่อาจจะห้าวิสิบวิครับแล้วกดเข้าใจแล้วตรงนี้นะฮะกดเข้าใจแล้วรอมันแป๊บหนึ่งเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ฮะบัญชี TikTok Shop นะฮะที่เป็นร้านค้าทาง TikTok เนี่ยกับบัญชี TikTok ที่เป็นคลิปสั้นเนี่ยนะฮะได้ทำการเชื่อมกันแล้วแต่ว่ารอดำเนินการแป๊บหนึ่งซึ่งมันไม่นานซึ่งคุณสามารถยกเลิกการเชื่อมโยงได้ในภายหลังคือบางทีคุณจะเปลี่ยนเปลี่ยน ตัวช่อง TikTok ที่ทำคลิปสั้นเนี่ยมาผูกกับช็อปคือใช้คนละตัวกันก็สามารถมาเปลี่ยนได้อยู่ตลอดนะยกเลิกแล้วก็ทำกลับไปใหม่คือเชื่อมโยงใหม่นั่นเองนะครับพอมันเชื่อมโยงเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นว่าเชื่อมโยงแล้วตรงนี้นะครับอาจจะหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีแค่นั้นเองนะครับทีนี้คุณสามารถมาแก้ไขเกี่ยวกับ ชื่อร้านค้าหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับตรงที่ ตรงนี้ครับโปรไฟล์ผู้ขายนะเมนูเมนูหลักชื่อบัญชีของฉัน แล้วก็เมนูย่อยชื่อโปรไฟล์ผู้ขายพอเข้าไปเสร็จปุ๊บฮะ มันจะมีตรงนี้ครับข้อมูลผู้ขายตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยก็สามารถเปลี่ยนชื่อร้านค้าได้ซึ่งเขาจะบอกครับชื่อร้านค้าของคุณสามารถเปลี่ยนได้หนึ่งครั้งในหนึ่งเดือนไม่ต้องกลัวว่ามันจะเปลี่ยนไม่ได้มันเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะครับรวมทั้งโลโก้ฮะเนี่ยคุณก็กดแก้ไขโลโก้ได้นะครับแล้วก็อัปโหลดใหม่พวกนี้นะครับหรือจะใช้โลโก้ที่เป็น บัญชี TikTok ที่เป็นคลิปสั้นเองก็ได้เหมือนกันนะครับทีนี้เวลาที่คุณเปลี่ยนชื่อร้านค้ามันก็จะรอครับประมาณนาทีสองนาทีสามนาทีเหมือนกันนะครับ แต่เวลาระบบเขาแจ้งเขามักจะบอกว่าอาจจะต้องรอเป็นสิบสองชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงพวกนี้นะฮะแต่ว่าเขาบอกเผื่อไปเฉยๆที่จริงแป๊บเดียวมันก็เปลี่ยนแล้วนะครับอ่าโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ที่เกี่ยวกับการเชื่อมโยงนะครับบัญชี TikTok เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขากำลังสนใจขายของบน TikTok Shop ด้วยครับ สุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ผมไว้นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพราะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จบลงที่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ